สมาธิงภิกขเวภาเวทา อาปมาณังนิปกาปฏิสตัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีปัญญารักษาตน มีสติเจริญสมาธิหาประมาณมิได้เถิด สมาธิงภิกขเว ภาวยตังอัปปมาณังนิปกานังปฏิสตานัง ปัญจญาณานิปัจจตัญเยวะอุปัชฌติ เมื่อเธอมีปัญญารักษาตน มีสติเจริญสมาธิหาประมาณมิได้อยู่ ญาณห้าอย่างย่อมเกิดขึ้นเฉพาะตน กาตมานิปัญจ ญาณห้าอย่างเป็นไฉน อายังสมาธิปัจจุปันนาสุโคเจวะอายติงจาสุขาวิปากโกติ ปัจจตัญเยวะญาณังอุปัสสติ คือญาณย่อมเกิดขึ้นเฉพาะตนว่า สมาธินี้มีสุขในปัจจุบัน และ มีสุขเป็นวิบากต่อไป อายังสมาธิอริโยนิราสโสติ ปัจจตัญเยวายานังอุปัชฌติ ย่อมรู้เฉพาะตนว่า สมาธินี้เป็นอริยะ ไม่แอบอิงอามิตร อายังสมาธิอากาปุริสาเสวิโตติ ปัจจตัญเยวายานังอุปัชฌติ ย่อมรู้เฉพาะตนว่า สมาธินี้อันคนเลวเลวย่อมเสพไม่ได้เลย อายังสมาธิสันโตปณิโตปฏิปัสสติระโท เอโกทิภาวาทิคโตนาจัสสสังขารานิไคหาวาริตปโตติ ปัจจตัญเยวายานังอุปัชฌติ ย่อมรู้เฉพาะตนว่า สมาธินี้เป็นของละเอียดประณีต ได้ด้วยความสงบระงับ บรรลุได้ด้วยความเป็นธรรมเอกผุดขึ้น และมิใช่บรรลุได้ด้วยการข่มธรรมที่เป็นข้าศึก ห้ามกิเลสด้วยจิตอันเป็นสัสังขาร โส โคปนาหังอิมังสมาธิ สาโตวาสมาปัจฉามิ สาโตวุฒาหามิติ ปัจจตัญเยวายานังอุปัชฌติ ย่อมรู้เฉพาะตนว่า เราย่อมมีสติเข้าสมาธินี้ได้ มีสติออกจากสมาธินี้ได้ สมาธิงภิกขเวภาเวทา อาปมาณังนิปกาปฏิสตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีปัญญารักษาตน มีสติเจริญสมาธิอันหาประมาณมิได้เถิด สมาธิงภิกขเวภาวยตังอัปปมาณังนิปกานังปฏิสตานัง เมื่อเธอทั้งหลายมีปัญญารักษาตน มีสติเจริญสมาธิอันหาประมาณมิได้อยู่ อิมานิปัญจญาณานิปัจจตัญเยวะอุปัชชติติ ญาณคือความรู้แจ้งทั้งห้าประการนี้แล ย่อมเกิดขึ้นแก่เธอ ดังนี้